ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับผม ที่รับชมนะครับ YouTube ช่อง กบไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมา พามาชมนะครับ กอไผ่นะครับ ไผ่ชนิดนี้เรียกว่า ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ที่เราสางกอเรียบร้อยนะครับ จะให้เหลือกอนี้เหลืออยู่7 ลำนะครับ นี่ครับสางออกเลยนะครับ จะสางให้เสร็จนะครับในเดือนพฤศจิกาธันวานี่แหละ เอาไว้6-7 ลำนะครับไปกลางหมดแล้วนะครับ ให้เขาถูกแสงนะครับรับแสง รับลมนะครับ เพราะว่าใบเขาค่อนข้างเล็กใบมันเยอะ เรื่องน้ำนะครับผมต้องสางออกนี่สางเยอะเลยนะครับ เหมือนเดิมครับสางใช้เลื่อยนี่เท่านั้นนะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้เสียมใช้มีดนะครับ นี่คือกอแรกนะครับ ทั้งหมด6 กอ เพิ่งจะสางเสร็จนะครับ ไม่ควรไว้เกิน6 7-8 ลำนะครับประมาณนี้แหละ7 8 6 7 8นี่คือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งอายุ1 ปีเต็มนะครับผมปลูกปีหน่อยๆนะปลูกเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับปี6 62อันนี้มันเดือนธันวาแล้วครับธันวา63ก็เลยมานิดหน่อยไม่เป็นไรครับ เพิ่งมีเวลาทำนะครับ มาดูนะครับทีนี้นี่กอแรก ตัดสางเรียบร้อยนะครับ กอที่2ครับก็อยู่ระหว่างกล้วยนี่แหละ กอที่2ก็ตัดสางออกเหมือนกันนะครับนี่ ตัดออกไปเยอะเลยนะครับ ให้มันอยู่สัก6 8ก็พอ6 7 8นี่สางออกเลยนะครับ รุ่นแรกรุ่น2สางออกเลยนะครับ ให้มันเหลือใบกลางเนี่ยใบเต็ม ครับ กอนี้จะเหลืออยู่2 4 6เหลืออยู่8 ลำก็คือความเหมาะสมนะครับ ซึ่งเราทำเสวียนดินให้หมดแล้ว นี่กอนี้เหลืออยู่8เลยทีเดียว กอแรก7นะครับ ก็ดูความเหมาะสมเอานะครับ นี่สางออกเยอะเลยนะครับ เพียบ ให้มันรักษาระยะห่างให้เขาโดนแสงโดนลมนะครับ เพราะว่าหลังต่อจากนี้ไปนะครับเราจะใส่ปุ๋ย แล้วก็ใส่แกบดำ แล้วก็ห่มด้วยฟางนะครับ เราจะเริ่มกินหน่อแล้ว ไผ่บงฝานเพชรน้ำผึ้ง เป็นไผ่ที่กินหน่อสดนะครับ ไผ่กินหน่อนะครับไม่ใช่ไผ่ใช้ลำ ถามว่าลำแก่ๆใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ ตันเหมือนกันนะครับนี่ผมตัดออกมันก็ตันนะครับ ตัน แต่มันลำเล็กนะครับ เต็มที่ก็ไม่เกิน2 นิ้วนี่หรอก2 ข้อนิ้วนี่ ใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้เยอะนะครับก็เลยเรียก มันเป็นไผ่กินหน่ออยู่แล้วนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ปลอดยูริกและไซยาไนด์ ไม่ขมนะครับ คัดสายพันธุ์มาจาก ของจ่าชาตินะครับไร่เปี่ยมสุขเพชรสนุโลกนะครับ คัดสายพันธุ์มาเลยนี่ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้จ่าชาติ นี่คือกอที่2นะครับ เหมือนกันนะครับ เราจะทำการใส่ปุ๋ย แล้วก็แกบดำใส่แล้วก็ห่มด้วยฟางนี่เดือนธันวานะครับ ชื้นอากาศเย็น ความชื้นหายเลยนะครับ แห้งแล้งเลยทีเดียว ปุ๋ยต้องเป็นปุ๋ยคอกเท่านั้นนะครับนี่ที่เราเตรียมไว้ มาดูกอที่3ครับ เหมือนเดิมครับกอที่3 2 4 6 8ลำเหมือนกันนะครับด้วยความเหมาะสมระยะห่างนะครับ สางใบออกไปถึงขั้นที่4เลยนะครับนี่ นะ ให้ทำงานง่ายๆนะครับให้เขาโดนแสงโดนลม นี่คือไผ่กินหนอ นะครับ ทำเสวียนดินอย่างดีนี่ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับนี่กอที่3เริ่มใส่ปุ๋ยโรยรอบๆนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบๆแล้วก็จะเอาแกบดำ มาโรยทับอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะห่มด้วยฟางอีกทีหนึ่งซึ่งเราจะทำให้ดูนะครับ ทำไมต้องสางเลยนะครับนี่เพื่อพี่น้องจะได้ทำงานง่ายๆไม่ตายนะครับนี่เพราะใบมันเต็มแล้ว ครับใบกลางใบเต็ม สางออกเลยนะครับ เพราะนี่คือไผ่กินหนอ เราทำเสวียนดินทุกกอนะครับอยู่นี่มีทั้งหมด6กอนี่คือกอที่3สวยงามเลยทีเดียวนะครับ1 ปีเต็มนะครับ ปีหน้านู่นแหละเราถึงจะขยายทำการขยายพันธุ์นะครับ ขยายพันธุ์โดยการ ขุดเง่าอย่างเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้ตอนนะครับเง่าอย่างเดียว ถึงใครจะตอนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเง่าเนี่ยจะชัวร์นี่ผมก็สั่งเง่าเข้ามานะครับเง่าละ100 บาท นะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง นะครับ กินหน่อสดนะครับผัดกะเพรากินดิบ หรือจะไป ทำอะไร กินกับส้มตำได้หมดนะครับ กินดิบมีรสชาติหวานปลอดยูริกและไซยาไนด์ เป็นโรคเกาต์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องกลัว นี่คือกอที่3นะครับ ก็สวยงามนะครับ1 ปีนะครับนี่ เพิ่งสางออกนี่เพิ่งมีเวลานะครับ มาดูกอที่4นะครับ กอที่4หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จ เราก็จะเอาแกบดำมาใส่อย่างนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันดีครับห่างกัน4 เมตร4 เมตร นี่เห็นไหม2 4 6กอนี้เหลือแค่6ลำนะครับ ผมให้เหลือแค่6ลำเลยครับพี่น้องดูระยะห่างนะครับ เห็นไหม ระยะห่าง ก็สวยนะครับอันนี้คือกอน้องเล็กเลยนะครับนี่ คิดว่าจะไม่รอด คือมาใหม่ๆดินมันออกจากเงาเลย นี่เพิ่งแตกขึ้นมานะครับนี่ นึกว่าจะแห้งไปไม่แห้งนะครับนี่ แข็งแกร่งก็เลยต้องรักษา หลังจากที่โรยปุ๋ยเหมือนกอที่3เสร็จนะครับมีกอที่4ก็เอาแกบดำ นะครับ แกบดำมาโรยเลยครับ โรยรอบอย่างนี้ นี่นะครับ โรยรอบรักษาความชื้นเขาเลยนะครับ แกบดำนี่จะดีมากสำหรับไผ่กินหนอนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งไม่สูงเท่าไหร่นะครับกอไม่ใหญ่นะครับ สูงประมาณไม่เกิน4 เมตรหรอก3 เมตรกว่า4 เมตรนี่แหละ นะครับ เพราะ ลำเขาไม่ใหญ่นะครับ ไม่สูงมาก ควรจะปอกเปลือกให้เขาด้วยนะครับแกะออกเลยนะครับเดี๋ยวมดมาอยู่นะครับ มันชอบความหวาน เพราะว่าเขาจะหวานนะครับ ปลูกไผ่ก็ดีนะครับ ไม่มีแมลงรบกวนไม่มีศัตรูพืชนะครับ ทีนี้มาดูกอที่5นะครับผม ไปกอที่5กันเลยนะครับ นี่กอที่5นี่กอที่5ที่6นู่น กอที่5นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะครับ2 4 6เหลืออยู่8ลำเหมือนกันนะครับผม หลังที่จากใส่ปุ๋ยเสร็จ ใส่แกบดำเสร็จ ห่มฟาง นะครับ ห่มฟางรักษาความชื้นนะครับ อีกไม่เกินเดือนหรอกผมว่านะครับ เราจะได้กินหน่อกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าการกินหน่อสดนะครับ หน่อเมื่อพ้นจากปลายฟางเนี่ย ประมาณ2 นิ้ว เนี่ยสูงขึ้นมาประมาณ2 นิ้วเนี่ย โผล่จากปลายฟางเนี่ย ไปสับรับประทานได้เลยนะครับ หักเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าไผ่บงหวานนี่เวลาหัก เขาจะหักตรงข้อไม่อ่อนเกินไปไม่แก่เกินไปพอดิบพอดีนะครับผม หรือพี่น้องจะปาดเอาก็ได้ปาดก็เหลือไว้ตาสุดท้ายตาเดียวครับผม นี่นะครับ ผมฟางรดน้ำเลยนะครับ อยู่บนเสวียนนี่ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับต้นนี้ก็ คอนี่ก็สูงเลยนะครับสาสางให้โปร่งนะครับให้โปร่ง เพราะว่าไผ่กินหนอนะครับ ต้องโปร่งเลย นี่คือกอที่5นะครับ สวยงามเลยทีเดียว1 ปีเต็มนะครับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง นะครับไผ่กินหนอ หนอรับประทานเป็นหนอสดๆได้กินดิบได้เลยนะครับปลอดยูริกและไซยาไนด์ ผัดกะเพราก็ได้นะครับกินสดกินดิบกินกับส้มตำได้หมดทีนี้มาดู กอสุดท้ายนะครับกอที่6กอนี้จะใหญ่กว่าเขาหน่อยนะครับ2 4 6ผมเหลือไว้8ลำเลยทีเดียว นะครับ8ลำนี่ต้องดูความเหมาะสมนะครับกอใหญ่ห่าง ตอนแรกว่าจะเอาไอ้ลำนี้ออก พอดีไอ้ลูกเขามันยังใบยังกลางไม่เต็มที่ก็เลย ห่วงเขาก็เลยเหลือไว้ก่อนเนี่ยเหมือนกันนะครับทำเสร็จ ผมฟางเลยครับรดน้ำรักษาความชื้น หลังจากนี้ก็จะ รดน้ำทุกวันนะครับผม ให้มัน ชื้นเข้าไว้นะครับ ทำเสวียนให้แล้ว อัดปุ๋ย แกบดำ แล้วก็ห่มฟางอีกทีหนึ่งเลยนะครับ เราจะมาดูกันว่ากินหน่อสดมันจะเป็นยังไงนะครับ กอนี้ที่มันโตกว่าเขาเพราะว่า หลุมเดิมมันเป็นมะม่วงนะครับมันมีอินทรีย์วัตถุเยอะกว่าคนอื่นเขา ก็เลยโตกว่าเขา1 ปีครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่กินหน่อสดนะครับ ให้จะมาอัปเดตให้พี่น้องกันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ มาเสนอให้เพื่อนๆได้ ดูได้ชมในสวนของเรานะครับผมนี่คือการสางกอเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาออกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีมดมาอยู่นะครับ ในสวนเราก็ครับไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้สารพิษนะครับใช้น้ำส้มควันไม้อย่างเดียว นะครับ ปีหน้าเราจะเริ่ม รุ่นนี้ทั้งหมดนะครับ6 กอนี่ของปีนี้ จะเป็นต้นพันธุ์หลังฝนฤดูหน้านะครับ ก็มาแบ่งปัน แลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นกันนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งไผ่กินสด นะครับลักษณะลำก็เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใหญ่เลยนะครับนี่ปีหนึ่งนี่ เมื่อเทียบกับสร้างหมอนในคนละเรื่องเลยนะครับ ก็พันเข้ามาอย่างนี้นะครับให้กินหน่อให้ตัดสาง นะครับผมจะใส่ปุ๋ยปีละ2 ครั้ง ก่อนฝนกับหลังฝน แล้วก็จะทำการใส่แกบดำก็ห่มฟางทั้งหมดนะครับสำหรับไผ่กินหน่อ เอานะครับก็ มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับ6 กอ มีติดสวนไว้บ้างก็ดีนะครับ สวยงามเลยทีเดียว นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพด้วยนะครับ โควิดมาอีกแล้ว แต่ผมไม่กลัวนะครับมันอยู่ที่สวนเนี่ยอยู่กับต้นไม้อยู่กับสวนไม่ได้ไปไหนนะครับ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ล้างเจลใส่แมสกันด้วยนะครับเดินทางไปไหนทำงานทำการนะครับผม ท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับ FC หรือผู้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ